โอเคก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผมนะครับเจมาแล้วนะครับ ใครที่เข้ามาดูแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับ วันนี้นะครับน้องไม่ว่างครับ น้องไม่ได้มานอนบ้านผมนะครับ เอ้ย น้องไม่ได้มา <coughs> แล้วครับปาก วันนี้เราจะมากับ อี ผูผูเหมือนเดิมครับ ตอนนี้ผมก็ได้ทำการเปลี่ยนสีแต่ที่จริงแล้วคือเกมมันอัปเดตมาใหม่อีกแล้ว เดี๋ยวอัปเดตทุกรอบเลยเกมนี้ ขยันอัปเดตจริงๆ วันนี้เราจะมาเล่นคนเดียวก่อนนะครับ เมื่อเมื่อ อี พี เมื่อ part ที่แล้วมีน้องนะครับ ตอนนี้มีอันเดียว อันนี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่ อี พี ที่สองนะครับ ทุกคนเออ ใครที่เข้ามาดูแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับยาฮู เราจะไปเอารถมาด้าใช่ไหมครับที่ผมจอดข้างอีซูซุแต่ผมเอาอีซูซุออกไปครับเนี่ยแหละครับเดี๋ยวผมจะอีซูซุเก็บเอามาด้าออกนะครับ เออ ก็ขึ้นขึ้นไว้ ขึ้นเออเออ ใครที่เข้ามาดูแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับใครยังไม่ได้ดูก็ไปดู อี พี ต่อไปกันได้เลยนะครับก่อนที่จะมาดู part หนึ่งเอ้ย part สองนะครับเออ ไหนมาด้านี่ละอ้าวไม่เป็นไรอย่างนี้ก็ได้ ไม่เอาดีกว่าไม่เหมือนเนี่ยเอาให้มันอยู่ตรงเนี้ย ก็ยัง อีกรอบหนึ่งได้ไหม ก็ยังไม่ได้ช่างมันครับทุกคน เอาที่เข้ามาดูแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ และก็แชร์ด้วยนะครับทุกคนเออ ใครที่เข้ามาดูแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ถ้าเกิดว่ามันไม่แจ้งเตือนก็ให้กดยกเลิกติดตามแล้วกดติดตามใหม่ด้วยนะครับทุกคนเอ้ยนั่นนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย แล้วก็ไปกันเลย ออกไม่ได้ครับทุกคน <laughs> แล้วก็ออกไม่ได้ โอเคครับจะออกได้แล้ว เกมนี้มันน่าจะมีรถพ่วงด้วยนะคะทุกคนถ้ามีรถพ่วงนี่โคตรถึง แต่มันไม่มีซูซูกิสวิปอะครับทุกคนเนาะถ้ามีซูซูกิสวิปนี่โคตรเจ๋งเลยเป็นอะไรที่เจ๋งมากซูซูกิ ซูซูกิสวิปนะเอาวีรถชนสายไฟเลยมัวแต่โม้ <laughs> ออกได้ไหมเอ้ยออกได้แต่รถขึ้นไม่ได้ครับรถติดครับรถติดขึ้นขึ้นได้แล้วไป วันนี้เราจะพาไปรีวิว map ที่ อี พี ที่แล้วที่เราวีได้ได้รีวิว map นะครับทุกคนนี่ อืมซะก่อน แบตหมดซะก่อนเลยไม่ได้รีวิวก็เลยพอแค่นี้ครับทุกคนอันนี้เราจะมาต่อเพราะอันนี้แบตเต็มเลยครับทุกคนเออ นี่ครับนี่คือแมปนี้นะครับเราจะเราจะพาไปดูนี่ครับทุกคนมันมีร้านสร้าง ร้านนี่นะครับคนนี้กำลังมีอีซูซุเหมือนที่ผมเลย มีมัดด้าด้วยครับมีมัดด้าจอดอยู่หนึ่งคันครับ เอาไหมครับเอาเอาเอาแล้วผมจะจอดไหม เขาจะหลบให้หรือเปล่าดูสิเอ้ยเขาหลบให้ครับทุกคนเอ้ยเขา เขาโคตรมีน้ำใจเลยทุกคนเขาหลบให้เลยครับแล้วเราก็ถอยเข้าไปเลย เข้าไปใส่เข้าไปเข้าไปลึกๆเลย เอียด เรียบร้อยครับแล้วเขาก็จอดเข้ามาเหมือนเดิม นี่ครับน้ำใจครับน้ำใจคนเรานี่ขนาดเป็นในเกมนะถ้าเป็นชีวิตจริงนี่นะนี่นะครับนะครับเนาะ เราก็ขึ้นไปข้างบนเลยครับนี่ครับเห็นไหมรีวิวแมปนะครับนี่นะครับทุกคนแล้วก็ลงมาเลย ถึง เราจะขยับรถให้เขาหน่อยครับทุกคน อืมต่อยจี๊ดจี๊ดเฮ้ยหลีกทางหน่อยแล้วกำลังถอยจี๊ดจี๊ด โอเคครับแล้วก็นี่ครับขึ้น เดินหน้าเฮ้ยหลีกทางหน่อยแล้วกำลังถอยตูดตูดเฮ้ยหลีกทางหน่อยแล้วกำลังถอยตูดตูด ใครที่เข้ามาดูแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเราจะไปรถเราเลย โอเคครับแล้วก็ เร่งเครื่อง รถโคตรแรงครับทุกคน เราจะไปรีวิวแมปต่อครับทุกคนนี่ไป โอ้รถเกือบชนเกือบชน ชนเลยแหละไม่ชนแล้วล่ะ ใครที่เข้ามาดูแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับเออรอบนี้อาจจะเสียงดังมากขึ้นนะเพราะผมได้ไมค์มาใหม่ครับทุกคนเออ เรื่อย เราจะเอาไปจอดข้างๆ Isuzu D-Max เหมือนเดิมครับทุกคนสมมุติว่ามันมี Isuzu D-Max นะครับกับ Mazda ครับเพราะมันเสกได้คันเดียวนะครับนั้นถ้ามันเสกหลายๆคันนี่โคตรเจ๋งครับทุกคนใช่ไหมครับ จะมาเสกให้อยู่ในนี้ให้หมดทุกคันเลยครับ อันนี้คือบ้านผม จะเอารถ รถคอกด้วยนี่รถคอกสีแดงมีบรรทุกล้อกับการชนด้วยนะครับเออ นะครับอุ้ยไฟสอยโคตรสว่างครับทุกคนเอาดูแม่นี่เห็นนะไฟถอยโอ้ไฟถอยโคตรสว่างครับทุกคน ไฟถอยครับไฟถอยเออ ใครที่เข้ามาดูแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับยาฮู แล้วก็ไปกันเลย นี่ เดี๋ยวเราจะไปบ้านแล้วครับไปเอารถโตโยต้าเคอรี่ครับเราจะไปส่งของกัน ดูระบบโช้คดีครับอืมก็สมจริงว่ะ ไปกันเลยเราจะมาเล่นแบบชีวิตจริงใน part ที่สองกันนะครับรอบนี้เราเล่นคนเดียวครับสไตล์ครับ โอเคครับเราก็ถึงบ้านแล้วละครับถึงแล้วถึงแล้วเฮ้ย นี่ครับโตโยต้าเราอยู่นี่ครับสมมตินะครับว่ามันอยู่เดี๋ยวเราเอา เอาอีเนี่ยจอดไว้ตรงนี้แล้วกันครับทุกคนขึ้นไหวหรือเปล่า ขึ้นจนได้ครับทุกคน เฮ้ยหลีกทางหน่อยแล้วก็ลังต่อยเอ้ยหลีกทางหน่อยแล้วก็ลังต่อยเอ้ยหลีกทางหน่อยแล้วก็ลังต่อย เราจะเอากระบะโตโยต้าเคอร์วี่นี่ครับที่เราจอดตรงนี้นะครับสมมุติว่ามันมีจอดอยู่คันหนึ่งนะครับมันเสกได้คันเดียวอย่างนี้นะครับก็ต้องอย่างนี้ครับสมมติว่าอย่างนี้นะครับเออ แล้วก็ไป นี่ครับดูครับ แล้วก็ไปกันเลยเออ เราไปเอาของที่บ้านเราก่อนครับ เหยียบเหยียบแป๊บเดียวเป็นร้อยโคตรแรงครับเคอรี่นี่เราจะเอาของบ้านผมทำไว้นี่ครับ ใครอยากได้เสื้อครับสั่งเลยครับเดี๋ยวผมไปเสื่องเสื้อให้นี่ครับ คอมเมนต์มาครับใครอยากได้เสื้อเดี๋ยวผมไปส่งให้ครับนี่ครับเดี๋ยวเอาคันนี้ไปส่งให้เลย เอากี่ตัวครับ มีเก้าอี้มีพัดลมมีอะไรครับสั่งได้ครับใน Lazada ครับผมส่งให้ได้ครับทุกคนเลย เดี๋ยวของข้องขึ้นก่อนสมมุติว่ามีคนขึ้นแล้วก็รอนะครับ แล้วก็เลยเออไป ไปยังไป ไปเลยครับโอ้ยเหยียบแป๊บเดียวจะไปถึงร้อยแล้วคนโคตรแรง อุ้ยเกือบชน ไป เลี้ยวซ้าย ไป เลี้ยวซ้ายครับเลี้ยวซ้ายไป อืม ตรงนี้ครับตรง ขอส่องตรงนี้บ้านหลังนี้ครับนี่หลังนี้ครับ ของวางจึ๊กจึ๊กกิ้งกองไปโอ้ยโอ้ยอะไรเนี่ย เข้าไปกันต่อเลยครับ อืมรถโคตรแรงครับขี่เดียวเป็นร้อยมีรถอะไรเนี่ยรถปติ๊กตึงแล้วก็มีรถเคอร์เลอร์เหมือนกันครับแล้วก็ขี่ไปเรื่อยๆเลยครับ เจอมอเตอร์ไซค์ปุ้ง เจอมอเตอร์ไซค์ทำไมมอเตอร์ไซค์ไม่ลบแต่ทำไมรถเราล้อยกเลยครับทุกคนเออ อืมยังไงล่ะครับรถติดเลยครับ รถติด มันเดินหน้าถอยหลัง ขึ้นแล้วไป แล้วก็ไปกันเลยดีอุ้ยชนเสาไฟอีกแล้วนะครับนั่นนะ ไปกันเลยไปกันเลยบูนบูนดูล้อน็อตเนี่ยครับข้อสมจริงขยับได้เหมือนจริงจ้าครับทุกคนเลย ขี่ไปเลย อี โอ้ยอะไรเนี่ยเล่นในโทรศัพท์ก็อย่างนี้แหละครับไป แล้วชนชนชนโอ้ยไม่สมจริงแล้วเอ้ย ติด แล้วต้องมีสิทธิ์รถไหมครับโอ้ยมี อาร์ สามห้า อาร์ สามห้า ดีมันตะไกลครับเมื่อกี้ใครนะครับ อาร์ สามห้า ย้อนได้ครับ อาร์ สามห้า ครับเมื่อกี้ อาร์ สามห้า ย้อนมาอย่างไวโคตรเมื่อกี้ ใครไม่เห็นก็ย้อนรู้ไหมค่ะเมื่อกี้ อาร์ สามห้า มาอย่างไวเลยครับทุกคนนี่ ชื่อเมื่อกี้คนที่เสกมอไซค์ชื่อคุ้นๆเหมือนคนที่อีซูซุตรงไหนนี้นะครับเออ เข้ามาดูแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับ ติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับ เดี๋ยว อี พี สามนะครับเราจะมา เราจะไปเที่ยวกันนะครับเราจะไปขี่รอบโลกเลยครับทุกคน ใครที่อยากอยากดูแล้วครับก็กดไลค์มาครับเดี๋ยว ทำโอ้ย มีบิ๊กไบค์เดี๋ยวเราจะเสกบิ๊กไบค์กันครับทุกคน มอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์ มี X-Max ด้วยครับ ใครที่ไม่มีตังค์ซื้อ X-Max ก็มาเล่น map นี้ได้ใน อี พี หนึ่งเพราะผมขึ้นภาพ map ให้ดูแล้วใน อี พี หนึ่งไปดูได้ครับแพภาพ ภาพ map นะครับใครอยากดูก็ไปใน อี พี หนึ่งได้ครับ X มง X-Max มีทุกอย่างครับทุกคน Isuzu ดู Max เอ้ย D-Max ไม่ใช่ดู Max Mitsubishi แต่ยังขาดอย่างเดียวไม่มี Suzuki Swift ครับมีทุกรุ่นนะครับแรงด้วยครับทุกคนเอ้ ขี่ไปกันเลยแหมนู่นโอ้โหล้อยกแล้วครับ หืมล้อยกล้อยกแยงจัดแยงจัด แล้วขี่ไปกันเลยดึงหืมเด้ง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  อืมเปลี่ยน ทางนี้ดีกว่าโอ้ยอะไรเนี่ย เป็นสีเหลืองดีกว่ามังเลยไฟสีเหลืองครับเฮ้ไป
ไม่ใช่หนึ่งสองสาม
อุ้ย อันนี้กันเลยครับไปบูมบูมอุ้ยระดิบ บูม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 อ่ะ คันนี้คันนี้แรงกว่าครับทุกคนเสียงโคตรเร้าใจเนี่ยคันนี้เออไม่ใช่อันนี้เป็นปิจูปิจินี่ข้างปิจูปิชิที่เป็นลายๆแบบนี้นะครับไอ้คันนี้แรงมากครับทุกคน บอกให้ แรงมาก ดูเสียงคอก็รู้แล้วครับดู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 ชอบแท็ก แล้วก็กลับลำ แหม แหม จะถึงเป็นไงแป๊บเดียวโคตรแรงครับทุกคนนะ ได้ได้เข้าว่านี่เลย ขึ้นได้ป่ะ โอ้ติดครับติดติดติดอืมโคตรเตี้ยครับโคตรเตี้ย จอดตรงนี้ดีกว่าครับ เก็บชนบ้านครับโอเคคลิปนี้ไว้คลิปเจอกันคลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับบ๊ายบายใครอยากดู อี พี หน้า